ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทบำรุงรักบำรุงสกุล พนักงานสอบสวนสบ2สภ.สัตหีบจังหวัดชลบุรีครับได้มีผู้ชายคนหนึ่งมาแจ้งว่า
คุณตำรวจเนี่ยนะครับก็อยู่ที่โรงพักครับ <laughs> นายคนนี้ก็โวยวายขึ้นโรงพักมาเจียว
คุณตำรวจครับ ช่วยผมด้วยครับคุณตำรวจครับ
มีอะไรเหรอครับ
ชู้มันพาเมียผมหนีไปครับ
โถเมียหนีตามชู้น่าสงสารนะครับคุณตำรวจครับก็ช่วยเขาหน่อยครับ
ฮะ พาหนีไปได้ยังไงเนี่ย
ก็มันปลอมตัวเข้ามาอยู่ในบ้านผมอะครับ
อุ้ยมีปลอมตัวด้วยโอ้โห
แล้วมันปลอมเป็นอะไรล่ะเป็นคนใช้คนสวนอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เอ้าแล้วก็ปลอมมาเป็นอะไรล่ะ
มันปลอมมาเป็นเมียน้อยผมครับ
ฮะ
ลูกเป็นเมียน้อย อะไรเนี่ยชู้ปลอมตัวเป็นเมียน้อยฟังแหม่งแม่งมากครับเอ้ยเล่าอีกทีดินี่ตกใจนะเนี่ย
ชู้เนี่ยนะปลอมตัวเป็นเมียน้อย
ครับ
เดี๋ยวก่อนคุณ มันอะไรยังไงเนี่ย มันก็มีอะไรเหมือนอย่างเรานี่แหละ แล้วมันจะมาปลอมตัวเป็นเมียน้อยได้ยังไง
อุ้ยมันมีไม่เหมือนหรอกครับเพราะมันเป็นผู้หญิง
ตกใจเข้าไปใหญ่เลยมันยังไงกันล่ะเนี่ยครับ
มันเป็นผู้หญิง
ครับมันเป็นทอมครับมันปลอมตัวมาเป็นเมียน้อยผมครับ
อ้าวอ๋อฮะอะไรนะกว่าจะหายงงโว้ยเขาเป็นทอมปลอมตัวเป็นเมียน้อยพี่แล้วเลยเอาเมียพี่ไปทำเมียเขาเอายิ่งอธิบายยิ่งงงจริงไหมครับคุณผู้ชม
แล้วคุณไม่รู้เลยเหรอว่าเขาเป็นทอมอ่ะ
ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันแหละครับเวลามันอยู่กับผมเนี่ยมันชอบพูดฮะฮะฮะเผลอแป๊บเดียวมันเอาเมียผมไปเลยนะฮะอุ้ยครับ
โอ้โหน้องทอมครับพี่ว่าน้องลงทุนเกินไปนิดนะฮะเอ๊ะแต่ก็กำไรนะได้สามีได้เมียได้ลูกด้วยก็คุ้ม
เมียหลวงเป็นชู้กับเมียน้อยได้เมียน้อยเป็นทอมรู้หลังจากที่เขาหนีไปอยู่ด้วยกันแล้ว
ขอขอบคุณพันตำรวจโทบำรุงรักบำรุงสกุลพนักงานสอบสวนสบ2สพอ.สัตหีบจังหวัดชลบุรีเจ้าของเรื่องเมียน้อยเป็นทอม